สวัสดีค่ะอยู่กับช่องแม่ป๊อบน้องอลินนะคะ มาดูอลินหัดกินน้ำในครูเองเนอะดูแม่กินในสายเดินนาง
ถ้างั้นแม่แย่งนางแย่งสายแม่หมด เดี๋ยวแม่นะคลุกเขาด้วยเขาอีก
น้ำนางก็จะเป็นส่วนของนางนะคะนาง ไม่งั้นนางก็จะไปแย่งแม่ <laughs> ก็ต้องมีครูไว้ให้นาง
เอ๊ะ มันปล่อยดี เห็นไหมมันใจความเตะเนาะ
เล่นแล้วเล่นแล้ว
เล่นแล้ว
เนอะ
อัน แฮ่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 เหยียบพลุทำไมก็ตะเบียดเตะ แม่จ่างอยไปใจสั่งจ่าใจไม่ควรจ่า มาเจียงเสียบเลย อันนี้นอนกินก็มีนอนกินก็มี
นอนกินน้ำด้วย อุ้ย นี่เอ๊ะเอ๊ะ
อีหนู เห็นไก่เห็นไก่
อ้าว
เห็นไก่
อ้าวเป็นไร
เออป้าบุกวันเนี้ย หนูเอาอีกเนาะ หนูกินในครุนั่นแหละไม่ต้องกินในสายยางหรอก
จะเล่น ยังไม่อิ่มอีกนะ <laughs> งวงเล็กๆเหรอ
หนูอาบน้ำก่อน
แล้วต่อไปนางก็จะไปคลุกดิน โอ้เปียก
อาบน้ำแล้ว
เปียก
นอนแล้ว
ดูนอนดูนอน
แหม เทน้ำแม่ทิ้งไง
เททิ้งเฉย
ดูสิ
เททิ้งเฉย
ดูสิกลับครุด้วย
ดู
พอแล้วลูกพอแล้วเอามานี่
ดู <laughs> ดึงครูไว้ด้วย
เล่นนะ
นอนกินก็มีโอ้ย
ถ่ายกองเกาะนี่สิ
เดี๋ยวเอามาจู ซอยเนาะบ่
เอากลิ้งไปแล้ว จะได้จะตามเทน้องกันตามละเอียด หนูอย่าเทน้ำทิ้งนะแม่ไม่เตะดูเตะ เทน้ำทิ้งนะ พี่ เตะคลุนะไม่เตะปาก
เขาจะเตะครุแล้วเขาเตะไม่โดนเขาไปเตะ <laughs> เตะเหล็กเฉย นอนคุกเข่ากิน
เอ๊ะอย่าเล่น นอนลง
เย้ท่านั่ง
ดูหน้าแม่อยู่แม่ยืนทำไมพับเพียบ
คุ พับเพียบด้วย
ก็วิ่งเลยยกสูงไป
นั่น <laughs> นั่งพับเพียบ
กินน้ำเหรอ
ท่านั่งนี้ท่านได้แต่ใดมา
พอแล้ว
ฮะ
ไอ้ที่เก่าค่ะตอนนี้
ไปถูแม่นั่น
พอแล้วลูกจุกนี่ เล่นพรุ่งนี้
ถูดูถูดูถู คันคันตูดคันตูด คันตูดคันตูด <laughs>
อืม นั่นไงก่อนนานี่ฮะ
ก็ไปคุกดินอีกแล้ว เล่นน้ำเสร็จก็คุกดิน นอน <laughs> เห็นไหมสเต็ปอลินเองเล่นน้ำเสร็จก็คุกดินค่ะ
แม่เลยคุณ
อืม อาบน้ำอาบเสร็จก็ไปเปื้อนเหมือนเดิม อยากเล่นดิน อยากเล่นดินเหรอ ดินเยอะแยะ อุ๊ยอลิน ดูเห็นหยดน้ำในขนอลินนะคะ เหมือนแบบเหมือน <laughs> เหมือนเงาะเลยอะอลิน ขนอลินเหมือนเงาะเลยอะเก็บน้ำได้ด้วย <laughs> ไล่ไก่ไปไล่ไก่อีกแล้วไปไล่ไก่อีกแล้ว ไก่นั้น <laughs> ไม่ได้ไล่ไปถูแม่ เออไปถูแม่ไปถูแม่นอน นอนทำอะไรอ่ะ โอ้โอ้โอ้ลุกไม่ขึ้นทำอะไร ทำอะไรตรงนั้น <laughs> ถูแม่ค่ะคันค่ะถูแม่ <laughs> แม่หนูถูหน่อยแม่อึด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 ถูหน่อยถูหน่อยแม่รำคาญ ไอ้ลูกทำอะไรแม่รำคาญ แม่ป๊อปรำคาญ <laughs> โอ้แล้วดูไปยืนพิงแม่ตัวเองก็ไม่ใช่ตัวเบาๆนั่น ตัวเองไม่ใช่เบาๆนะลิน ลินไล่ไก่เร็ว ดูถูแม่ถูแม่ อาบน้ำมันคันนะน้ำมันคันถูหน่อยอึดอึดอึด อึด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  ถูหน่อยถูหน่อย อุ้ยอุ้ย อุ้ยถือหน่อยหนูถือหน่อย ได้หัวได้หัวได้หัวสับปะรดแล้ว นอน นอน <laughs> หลายท่ามากเลยลิน อู้อู้ อู้ดูเหนียง ตัวย่นเลย เอาใส่หัว เอาหัวสับปะรดใส่หัว ทำไงอุ้ยมันคันนะมันยังไม่หายคัน ถูตูดด้วยคันตูด มา ฮะ มานะ หายคันหรือยัง หายคันหรือยัง สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจช่องแม่ป๊อบน้องอลินด้วยนะคะ กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย